คือรายงานข่าวที่ผมทราบมาเนี่ยจากพี่แก้มและก็จากจากแหล่งข่าวใกล้ชิด นายชัยพลนางแต๋นเนี่ย นะตอนนี้ได้ข่าวมาว่าทางอัยการแล้วก็ทางตำรวจทางแม่น้องชมพู่เนี่ย เขาก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานในการยื่นคำร้องขอถอนประกันตัวนายชัยพลแหล่งข่าวที่ผมได้มานะจริงเท็จยังไงไม่รู้แต่อันนี้ผมได้ข่าวมาแต่ส่วนใหญ่ข่าวที่ผมได้มาก็ค่อนข้าง ค่อนข้างจะชัดเจนว่าจะมีแนวโน้มในการยื่นถอนประกัน เหตุในการถอนประกันเนี่ยก็คือหนึ่งพฤติการหลบหนี นะแหล่งข่าวแจ้งว่า มีพยานหลักฐานบางประการที่ทำให้น่าเชื่อว่า จำเลยที่หนึ่งนายชัยพลจะหลบหนีหรือไม่อันนี้นะเป็นประเด็นแรกที่เขาจะรวบรวมพยานหลักฐานส่วนเขาจะหลบหนีจริงหรือไม่ก็ต้องไปพิสูจน์กันอันนี้คือหลังแหล่งนะครับเรื่องเรื่องมีพฤติการในการหลบหนีหรือไม่ถ้ามีพฤติการในการหลบหนีเนี่ย อันเนี้ยถอนประกันเลย อันที่สองก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการที่ไม่เคารพคำตัดสินของศาล นะครับ การไม่เคารพคำตัดสินของศาลอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองเช่นการวิพากษ์วิจารณ์ศาล นะเช่นวิพากษ์วิจารณ์ศาลทำนองว่า นะ ตัดสินตามความเชื่อตัดสินโดยจับพิรุธจำเลยไม่มีพยานหลักฐานที่แน่ชัด นะมีประเด็นสงสัยแต่กลับไม่ยกฟ้อง นะตัดสินขัดกับความเห็นอธิบดีอะไรต่างเราๆอันนี้เป็นประเด็นที่สองถ้าที่ผมทราบเขารวบรวมพยานหลักฐานอยู่อันที่สามประเด็นการข่มขู่ สื่อมวลชนและบุคคลทั่วไปก็คือมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวมีทนายความมาตั้งโต๊ะ ข่มขู่ ลิดรอนเสรีภาพสื่อมวลชน นะครับนะเออนะว่าจะฟ้องสื่อมวลชนใครก็แล้วแต่ที่พูดถึง และทำให้ตัวเองเสียหายก็จะดำเนินคดีอันนี้ก็เป็นพฤติการในการที่จะนะก่อให้เกิดความวุ่นวายหรืออันตรายต่อสังคมอันนี้เป็นประเด็นนี้ที่ผมทราบมานะเขารวบรวมพยานหลักฐานอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องประเด็นตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยมีส่วนในการถอนประกันด้วย แต่ว่า ชัยพลจำเลยที่หนึ่งจะมีความผิดหรือไม่ก็ว่ากันไปนะอันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่ผมได้ทราบมานะก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะและประเด็นต่อไปก็คือประเด็นพวกยูทูบเบอร์ พวกกองเชียร์ ต่างๆเหล่านี้ที่คอยด่าคนนั้นด่าคนนี้สร้างความวุ่นวายในสังคมบิดเบือนข้อเท็จจริง นะครับอะไรต่างๆวิจารณ์คำพิพากษา นะด่าทอสื่อมวลชน แล้วก็บุคคลที่มีชื่อเสียงที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการวิจารณ์คำพิพากษาซึ่งสามารถทำได้ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง นะครับนะนะครับนอกนั้นก็เป็นประเด็นเรื่องการข่มขู่พยาน นะการพูดจาข่มขู่พยานผ่านสื่อมวลชนอันนี้อีกประเด็นนะครับ ที่ผมพูดนี่เป็นเรื่องจริงนะครับผมสาบานได้เลยครับ นะนะสาบานเลยครับแล้วก็ไม่ต้องปักธูปกลับหัวด้วย เป็นเรื่องจริงที่เขากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ถ้า พยานหลักฐานชัดเจนเขาก็ยื่นคำร้องขอถอนประกัน นะครับนี่คือความคืบหน้านะครับพี่น้องก็สามารถนำเสนอข่าวได้อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมได้รับทราบมานะครับส่วนพวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่ยัง บิดเบือนความจริง ด่าทอสังคมสื่อมวลชนต่างๆนี้เขาก็พี่แต้มรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดี นะครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งคดีหมิ่นประมาทพรบคอมปิดช่อง นะครับแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อการดำเนินคดีภาษีอากร นะว่าการได้รับเงินมารับเงินบริจาครับเงินช่วยเหลือขายสินค้าต่างๆเหล่านี้นำเงินเข้าบัญชีบริษัทหรือไม่หรือเข้าบัญชีส่วนตัวถ้าเข้าบัญชีส่วนตัวเขาก็จะดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งหลบเลี่ยงยากเพราะเท่าที่รายงานข่าวที่ผมทราบมาเนี่ย นะเงินที่เข้าบัญชีส่วนตัวก็ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่เกี่ยวกับเงินได้ในในชื่อของบริษัท เนี่ยเช่นรับเงินบริจาคมาห้าล้านสิบล้านสองล้านสามล้านเอามาจ่ายค่าทนายเงินเหล่านี้ถือเป็นเงินได้เป็นเงินเขาก็รวบรวมหลักฐานเพื่อที่ดำเนินคดีเกี่ยวกับอ่าอ่าการหลบเลี่ยงภาษีถ้าพบว่ามีเจตนาฉ้อโกงภาษีคือ ไม่เอาเงินเข้าบริษัทเอาเงินเข้าส่วนตัวเอาเงินเข้านอมินีคนใกล้ตัวก็ดำเนินคดีอาญาหลบเลี่ยงภาษีมาตราสามสิบเจ็ดจำคุกเจ็ดปีนี่ทราบนะส่วน คุณชัยพลหรือว่าเอ่อชัยพลหรือลุงพลเนี่ยจะมีความผิดหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่เขาไปรวบรวมพยานหลักฐานอันนี้ผมเล่าตรงไปตรงมานะเรื่องจริงครับ นะครับเอ่อนะ เอ่อ เอ่อบ้านชัยพล พญานาคที่ดินจะโดนยึดไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเกี่ยวข้องกับการหลบเลี่ยงภาษีไหมถ้าเกี่ยวข้องกับการหลบเลี่ยงภาษีมันก็จะมีกฎหมายฟอกเงินด้วยแล้วก็มีกฎหมายสรรพากรเขากำลังทำงานอยู่นะ นะนะครับกำลังทำงานเนี่ยแต่ส่วนคุณชัยพลจะผิดหรือไม่ก็ดูกันต่อไปเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเป็นคดีที่รกโรงรกศาลเต็มไปหมด เต็มบ้านเต็มเมืองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเศรษฐาบอกว่าเศรษฐามั่นใจเศรษฐกิจปีหกเจ็ดจะดีกว่าหกหกเนี่ย นะ ส่วนตัวผมด้วยด้วยความเคารพท่านนายกนะฮะด้วยความเคารพ ผมมองว่าเป็นการโกหกประชาชนนะครับอัตราการเจริญเติบโตต่างๆเนี่ยเราติดตามข่าวและผมเองก็ได้มีโอกาสได้รับเชิญไปบรรยายให้กับสถาบันการเงินเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นะเศรษฐกิจย่ำแย่มากตั้งแต่พรรคพรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารชาติบ้านเมืองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหรือร้อยอะไรก็ได้ เออ เกินสามเดือนเนี่ยนะครับเศรษฐกิจแย่ลงไปทุกวัน นะครับและนายกเนี่ยปีที่ผ่านมาก็พูดว่าวิกฤตวิกฤตวิกฤตนะพูดทุกวันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพูดคำว่าวิกฤตเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะนำใช้เอาข้อมูลทางเศรษฐกิจต่างๆเหล่านี้ นะส่งให้กับใครคณะกรรมการกฤษฎีกา คณะกรรมการกฤษฎีกาจะได้ตีความว่าประเทศเราใกล้ล้มละลายแล้วประเทศเราได้ใกล้วิกฤตแล้วจะได้ ออกกฎหมายกู้ยืมเงิน ทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อเอามาแจกประชาชนครับเพราะบ้านเรือนบ้านเราเนี่ยมันหนัก นะเศรษฐกิจมันหนักมากนะครับนายกก็พูดเองว่าอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านบอกว่าปีนี้ เศรษฐกิจจะดีกว่าปีที่แล้ว ในความเห็นส่วนตัวนะครับด้วยความเคารพครับ ยกมือไหว้ก่อนนะครับ ด้วยความเคารพท่านนายกนะผมมองว่าคำพูดดังกล่าวเหมือนการโกหกประชาชนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ท่านโกหกประชาชนมาหลายครั้งแล้วตั้งแต่หาเสียงนะครับ อ่านะครับเพราะฉะนั้น ประเทศเราเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยนายกต้องพูดความจริงผมอยากให้ท่านนายกพูดความจริง นะครับว่าประเทศเรานั้นแย่ครับ เศรษฐกิจแย่ ทุกอย่างแย่แย่หมด ผมเป็นทนายความเนี่ยมันเห็นมากเพราะวันๆเนี่ยคนมาจ้างว่าความเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่ไม่มีเงินจ่ายค่าทนาย วันๆเนี่ยคนติดต่อมาเนี่ยมาจ้างว่าความเนี่ยเยอะ ใครๆก็บอกว่าเศรษฐกิจย่ำแย่ทนายความดีไม่จริงหรอกครับ ค่าทนายล้านหนึ่งก็เหลือแสนเดียว ค่าทนายค่าทนายหมื่นก็เหลือพันหนึ่ง ค่าทนายหนึ่งพันก็ทำฟรี นะครับเพราะฉะนั้น ต้องว่าความฟรีต้องทำฟรีอะไรต่างๆเยอะมากมายนะครับคนที่มีเงินจริงๆเนี่ยน้อยมาก คนระดับล่างระดับกลางๆนี่ลำบากหมด ผมคุยกับหมู่บ้านจัดสรรต่างๆที่ผมเป็นที่ปรึกษาเขาบอกว่าคอนโดมิเนียม หมู่บ้านจัดสรรราคาต่ำกว่าสามล้านนี่ขายไม่ออก มันขายไม่ออกเพราะคนเอ่อโดยทั่วไปเนี่ยนะ รายได้กับรายจ่ายไม่พอใช้มันมันคือ คืออยากจะกราบเรียนท่านนายกนะครับให้ท่านพูดความจริงบ้างในการแถลงนโยบายหรือว่าในการพูดถึงเรื่องงบประมาณเนี่ยวันนี้ นะให้ท่านพูดความจริงบ้างท่าน นะด้วยความเคารพนะผมฟังแล้วผมคิดไปเองนะเหมือนท่านโกหกประชาชนว่าเศรษฐกิจปีนี้จะดีมันจะดียังไงนะครับถ้าเศรษฐกิจดี ท่านนายกเศรษฐาครับ ท่านจะไปกู้เงิน มาแจกทำไมล่ะครับ ถ้าเศรษฐกิจดีท่านจะกู้เงินมาแจกทำไมล่ะครับพี่น้องครับเอาง่ายๆครับ เศรษฐกิจดีเราก็เอาเงินภาษีเอาเงินรัฐบาลที่ยังเหลืออยู่แจกกันคนละหมื่นสองหมื่นไปเลยห้าแสนล้านครับ ก็เพราะเศรษฐกิจไม่ดีก็ท่านบอกครับบอกเนี่ยนะเมื่อปีที่แล้วท่านบอกเศรษฐกิจประเทศไทยแย่วิกฤตหนักแล้ว จำเป็นต้องกู้เงินมาแจกแล้วเพราะท่านหาเสียงไว้ เงินดิจิทัลจะต้องเอามาแจกครับ ท่านเป็นคนบอกเองครับแล้วปีนี้พอผ่านมาแค่ผ่านวันที่สามสิบเอ็ดธันวามาปุ๊บพอวันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านบอกโอ้เศรษฐกิจดีแล้วครับผมมั่นใจนะครับแล้วท่านจะไปกู้เงินมาแจกทำหอกทำดาบอะไรครับด้วยความเคารพนะครับ ผมเนี่ยเคารพรักท่านนายกมากเลยนะครับ นะครับ เศรษฐกิจมันแย่ว่าท่านอย่ามาโกหกนะครับว่าหกเจ็ดมันจะดีมันจะดียังไงนะครับ นะมีแต่ท่านนะรวยเอารวยเอาท่านท่านนายกเศรษฐาครับท่านนะรวยเอารวยเอาครับเดินทางไปประเทศนั้นประเทศนี้บางคนเขาคิดว่า เอาเงินภาษีเดินทางทัวร์ทั่วโลกหรือเปล่าผมเนี่ยมามาต่างประเทศเนี่ย ผมมายุโรปเนี่ยผมต้องหมดเงินหลายแสนบาท แล้วเงินหลายแสนบาทที่ผมต้องใช้ในการเดินทางมากินมาเที่ยวในในต่างจังหวัดในในต่างประเทศเนี่ยเพราะอะไรก็เป็นเงินที่ผมเก็บหอมรอมริบรอมริบมาอะไรเนี่ยเก็บหอมรอมริบมาเนี่ยจนอายุหกสิบปีแล้วเนี่ย นะต้องเก็บมาทั้งชีวิตเนี่ยเงินเดือนบ้างค่าทนายบ้างค่าที่ปรึกษาค่าสอนหนังสือบ้างต้องเสียภาษีให้รัฐเนี่ยนะแต่ท่านได้เดินทางไปทั่วโลกแล้วเนี่ยท่านเป็นนายกมาสามสี่เดือนเนี่ยท่านไปเที่ยวมาเกือบทั่วโลกแล้วมั้งท่านบอกว่าเดี๋ยวจะเอานักลงทุนมาลงทุนในประเทศไทยท่านไปนิวยอร์กท่านไปซาอุท่านไปจีนท่านไปรัสเซียท่านโอ้ไปทั่วเลยครับ ท่านนายกครับ นะผมยกมือไหว้ครับถ้ากราบตีนได้ผมอยากกราบตีนนายกนะ ท่านครับพูดตรงๆนะครับท่านบอกว่าท่านทำหน้าที่เป็นเซลแมน นะเอาสินค้าไปขายเชิญคนมาลงทุนในประเทศไทย ท่านนายกที่เคารพครับตอนนี้มีใครมาลงทุนบ้างครับ นะครับมีใครบ้างครับท่านแถลงหน่อยครับว่าตอนนี้มีใครมาลงทุนในประเทศไทยบ้างครับท่านนายกครับ นะท่านบอกว่าบริษัทนั้นก็จะมาบริษัทนี้ก็จะมาผมยังไม่เห็นเลยครับท่านครับ ท่านครับผมอยากให้ท่าน พูดความจริงกับประชาชนว่าที่ท่านไปเนี่ย นะ มีใครมาลงทุน มาประเทศไทยบ้างครับ รายการผมไม่ใช่รายการด่ารัฐบาลนะเป็นรายการทวงถามนโยบายทวงถามในสิ่งที่ท่านหาเสียงหรือที่ท่านโม้ไว้ครับ เราจะมายกยอปอปั้นรัฐบาลไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้สำนักข่าวต่างๆก็เปลี่ยนเป็นสำนักงานสำนักข่าวสรรเสริญเยินยอรัฐบาลพี่น้องประชาชนไม่ได้ประโยชน์พี่น้องเชื่อผมนะผมไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วผมก็ไม่ได้เขียนอะไรพรรคเพื่อไทย นะครับแต่ผมต้องติดตามนโยบายที่ท่านหาเสียงไว้วงเล็บ โกหกประชาชนไว้นะครับ ท่านบอกมีคนมาลงทุนประเทศเราเยอะแยะเลยเศรษฐกิจดีครับแล้วท่านจะกู้เงินมาแจกทำไมครับ นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องติดตามนะครับว่าท่านเดินทางแต่ละเที่ยวเนี่ยสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านค่าเครื่องบินค่าใช้จ่ายค่าทาสบริวารที่ท่านเดินทางไปแต่ละครั้งเดินทางไปต่างประเทศนะครับ นะไม่รู้หมดไปพันล้านหรือยังไม่รู้ เอาเงินเหล่านั้นมาช่วยเหลือคนยากคนจนในประเทศไม่มีบ้านจะอยู่ เป็นหนี้ไม่มีเงิน